หามาดูน้ำโขงล่าสุดๆนะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 10 นะครับ 10 สิงหาคม 2566 น้ำโขงขึ้นเยอะเหลือเกินครับมา พาไปจับบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูน้ำโขงกันนะครับโอ้น้ำโขงเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ไปกับบ่าวบึงกาฬเลยท่านผู้ชมครับ น้ำโขงเยอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเลยนะครับ พามาดูน้ำโขงอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> น้ำโขงวันนี้วันที่ 10 ที่นครเมืองบึงกาฬโอ้ เต็มฝั่งแล้วครับท่านผู้ชมครับสูง 10 เมตร 11 เมตรแล้ว <laughs> นะครับสูงมากๆเลยน้ำโขงปีนี้ นะครับ สูงมากเลย ท่วมหมดเลย <laughs> เขื่อน ตอนนี้ก็เขื่อนไม่รู้ ว่าทำกันยังไงนะครับตรงนี้ก็โอเคอยู่พอไปลึกๆหน่อยก็ท่วมหมดแล้วตัวเขื่อนแล้วถ้าอย่างนี้ก็คงน่าจะปรับแผนใหม่แล้วผู้ว่าว่ายังไงเนี่ยไหวไหมครับท่านผู้ว่า น่าจะปรับแผนใหม่ยกขึ้นมาอีกเลยครับท่านผู้ว่าครับไม่งั้นก็ คงสิ้นเปลืองงบประมาณต้องมาทำอีกรอบหนึ่งนะถึงจะได้ไม่งั้นโอ้ไม่ไหวดูโน้นน้ำท่วมหมดแล้วเขื่อน <laughs> น้ำท่วมหมดแล้วครับพี่น้องครับโอ้เขื่อนมารู้วิศวกร เขาคำนวณออกแบบกันยังไงตายห่าเลยโอ้ปรับใหม่เลยปรับแผนใหม่เลยไม่ไหวแล้วตรงนี้นะท่วมหมดแล้ว <laughs> โอ้ตลกจริงวิศวกรมันจบสถาบันไหนมา <laughs> อยากจะรู้จริงๆมาคำนวณออกแบบน้ำท่วม โอ้ยตายตายตาย ท่วม หมดแล้วครับท่านผู้ชมทางโน้น บ่าซานก็น้ำก็ขึ้นสูงมากๆเลยทางฝั่งทางโน้นมีแต่ขอนไม้เท่านั้นเลยครับ พี่น้องครับ แต่ฝั่งเราไม่มีนะครับขอนไม้ขอนอะไรไม่มีเนาะ ฝั่งเมืองปากซานโอ้มีแต่ขอนไม้เศษขยะเต็มไปหมดเลยครับ มองไกลๆเราก็มองไม่เห็นหรอกมันไกลนะครับเป็นกิโลมองไม่เห็น ท่วมหมดแล้วฝั่งนี้ ระดับน้ำโขงที่นครเมืองบึงกาฬน่าสุดๆนะครับพี่น้องวันนี้วันที่10 สิงหาคม 2566 นะครับ โอ้น้ำโขงเยอะมากๆเลย อัปเดตน้ำโขงมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามแข่งเรือครับท่านผู้ชมโอ้ถ้าวันแข่งเรือได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดเลยน้ำโขง น้ำเยอะจริงๆเลย นี่ น้ำเยอะครับท่านผู้ชมปีนี้น้ำเยอะกว่าปีที่แล้วมากๆเลย เกาะสองเกาะปกติจะยังไม่ท่วมนะปีนี้ท่วมหมดเกลี้ยงเลยไม่รู้ขึ้นมากี่เมตรแล้ว <laughs> เลยเกาะมากี่เมตรแล้วล่ะนะครับ รายงานน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันพี่น้องครับ ท่วมหมดแล้วฝั่งนี้ ระดับน้ำโขงที่นครเมืองบึงกาฬน่าสุดๆนะครับพี่น้องวันนี้วันที่10 สิงหาคม 2566 นะครับ โอ้น้ำโขงเยอะมากๆเลย อัปเดตน้ำโขงมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามแข่งเรือครับท่านผู้ชมโอ้ถ้าวันแข่งเรือได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดเลยน้ำโขง น้ำเยอะจริงๆเลย นี่ น้ำเยอะครับท่านผู้ชมปีนี้น้ำเยอะกว่าปีที่แล้วมากๆเลย เกาะสองเกาะปกติจะยังไม่ท่วมนะปีนี้ท่วมหมดเกลี้ยงเลยไม่รู้ขึ้นมากี่เมตรแล้ว <laughs> เลยเกาะมากี่เมตรแล้วล่ะนะครับ รายงานน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับไปดูได้ชมกันพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามแข่งเรือครับท่านผู้ชมโอ้ วันแข่งเรือได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดเลยน้ำโขง น้ำเยอะจริงๆเลย นี่ น้ำเยอะครับท่านผู้ชมปีนี้น้ำเยอะกว่าปีที่แล้วมากๆเลย เกาะสองเกาะปกติจะยังไม่ท่วมนะปีนี้ท่วมหมดเกลี้ยงเลยไม่รู้ขึ้นมากี่เมตรแล้ว <laughs> เลยเกาะมากี่เมตรแล้วล่ะนะครับ รายงานน้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับไปดูได้ชมกันพี่น้องครับ